QuickServ Unpack วันนี้นะคะ พบกับ Synology DS423 Plus ภายในกล่องที่ให้มานะคะ มีสาย AC Power สาย LAN คู่มือ อะแดปเตอร์ กุญแจ น็อต ด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะ มีถาด drive ช่องเสียบสำหรับล็อกถาด drive ไฟแสดงสถานะ USB 3.2 Gen 1 ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ในส่วนของด้านใต้ตัวเครื่องนะคะ จะมีช่องใส่ M.2 2 สล็อต และด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ จะมีพัดลมระบายอากาศ ปุ่มรีเซ็ต พอร์ต RJ45 พอร์ต USB 3.2 Gen 1 Power Port และ Kensington Lock และพบกับ Unpack สินค้าในครั้งถัดไปขอบคุณค่ะ